เลขคู่พลังเบอร์ พลังงานของเลข 23 พลังในด้านบวกนะครับ เลขนี้เนี่ยใครที่มีเนี่ยเขามักจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำเขาเป็นคนที่ใฝ่เรียนรู้ตลอดเวลา มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุน แล้วก็รักการแข่งขันเป็นชีวิตจิตใจนะครับ เป็นคนที่มีเสน่ห์ และเป็นที่รักใคร่แก่ผู้ที่พบเห็นอยู่เสมอนะครับ แต่ถ้ามาเป็นพลังงานในด้านลบเนี่ยเขามักจะเป็นคนที่มีอารมณ์รุนแรงก้าวร้าว ไม่ยอมใครง่ายๆนะครับ แล้วก็ยังเจ้าชู้หลายใจอีกด้วยนะครับ สำหรับใครที่มีตัวเลข 23 เข้ามาอยู่ในชีวิตคุณนะครับ ให้ระวังนะครับ ความที่เป็นอารมณ์ร้อนเนี่ยอาจจะทำให้การงานและชีวิตส่วนตัวพังได้นะครับ ต้องรู้จักควบคุมในจุดนี้ให้มากๆเลยใครที่มีเลขนี้ เลขคู่พลังเบอร์